พิสิทธิ์จำได้ตัวนะครับ
สวัสดีครับผมอภิสิทธิ์ ส.สมนึกครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ย
สองสามโลครับ
เยอะไหม
ไม่ครับ
สบายสบายปกติเราชกต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม ร้อยยี่สิบสี่
ยี่ยี่สี่นะแต่วันนี้กดมาร้อยยี่สิบสาม
ครับผม
โอ้ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เราอยากจะชกอยู่แล้วไหม
ครับอยากชกครับ
เพราะทุกทีใหญ่ตลอดเลยเนาะ
ใหญ่เจอแต่ใหญ่ครับ
เออแล้ววันร้อยยี่สิบสามวันนี้เจอใครอ่ะ
แล้วก็ เอกเอกบุรพาครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปเขามาไหม
ดูครับ
เคยเห็นไหม
เคยครับเคย
เออเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีหมัดอยู่ครับหมัด
มีหมัดนะแต่ยังไม่เคยเจอเขา
ครับยังไม่เคย
นะครับคิดว่าวันนี้จะต้านหมัดเขาไหวไหมหรือว่ารอบวกเลย
ต้านไหวครับ ต้านไหวครับ
เออเราซ้อมที่ไหนครับ
บุรีรัมย์นางรองครับค่ายส.สมนึก
ครับผมคุณพ่อซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
พี่อภิวัฒน์พี่ราชันครับ
อืมเก็บตัวมารวมๆทั้งหมดเลยกี่วัน
เกือบเดือนนะ
เกือบเดือนได้นะครับล่าสุดเราน็อกใครมานะ
ครับผม ราชตะครับ
ราชตะนะยกแรกเลย
ครับผม
วันนั้นน็อกเขายังไง
ศอกครับ
ศอกเอ้ยวันนี้มีปะเนี่ย
มีครับ
จะบวกต้นๆเลยดีหรือว่าดูเชิงก่อนดีวันนี้
ดูเชิงกันครับ
ดูก่อนนะเพราะว่าเขาก็มีเหมือนกัน
ครับเขา
ไม่เราก็ไม่น่าไม่น่ามั่วเนอะ
ครับเขาเก๋าเขาแก่กว่าครับอายุแก่กว่า
เออเขา เฮ้ยแอบแซวเขาหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่ประมาทเนอะ
ก็ไม่ประมาทครับ
เอออ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เพิ่มสิบเก้าวันที่สองนี่ครับ
โอ้เพิ่งผ่านวันเกิดเองอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วเออเราไปปล่อยเออเราคนจังหวัดอะไร
ครับผม บุรีรัมย์ครับ
ไปไปปล่อยประมาณกี่โล
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเลยครับ
ห้าแปดห้าเก้านะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยหมัดเหมือนกันครับมวยหมัดนะ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าไฟนะเอาฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อยครับ
ครับผม ฝากเชียร์ด้วยนะครับพิสิทธิ์ ส.สมนึกครับ
อืมอ่าวันนี้ใครลุ้นหมัดศอกเราลุ้นได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะโอเคขอบคุณครับอ่าน้ำต้นหน่อยครับ
ครับผม
สวัสดีครับเพชรผาแด่นจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสามครับ
ก็ปล่อยมาเลยเนาะปกติเราชกเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะวันนี้ร้อยสามสามเจอกับ
กับอ่า
ยักษ์ปืนใหญ่เคยเจอกันไหม
พยัคฆ์ปืนใหญ่ครับ ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขาล่าสุดไหมเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ ดูครับ ก็ ไม่รู้ครับก็ดูกันบนเวทีครับ
เออก็เดี๋ยวไปวัดกันบนเวที
ใช่ครับ
นะเราก็ศึกษามาแล้ว
ใช่ครับ
และเราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็มาเก็บตัวได้กี่วันเนี่ยไฟนี้
ประมาณเกือบเดือนได้
เกือบเดือนนะเรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
ยังครับ
ยังเลยก็ซ้อมรอรายการอยู่แล้วเรารู้ตัวกี่วันเนี่ยไฟนี้มาแทนเนี่ย
ใช่ครับ รู้รู้ตัวอาทิตย์หนึ่งครับ
อ่าก็มาแทนทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับ
ยกมาทั้งคู่เลยนะแต่ก็ไม่เคยเจอเขา
ไม่เคยเจอ
แล้วล่าสุดเราชกกับใครไว้เนี่ย
จอมพลครับ
จอมพลตั้งแต่เดือนไหนนะ
ประมาณ เดือนที่แล้วแล้วก็ไปแก้มืออยู่ที่
ประมาณ
สิงห์บุรีครับก็ชนะครับ
อ๋อก็คือได้เจอเขาสองไฟท์
ใช่ครับ
ที่สิงห์บุรีเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ใช่
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็ในเมืองกรุงล่าสุดก็เดือน พฤษภาเลยปะพฤษภาเมษานู่นเลยแล้วหายไปไหนมา
ใช่ ก็ไปเรียนครับ
เอาไปเรียนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนด้วยซ้อมด้วยแล้วก็รอรายการอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วดูดูเทปเขามาแล้วแหละนะคิดว่าวันนี้เขาความแข็งแกร่งแข็งแรงเขาเป็นไงดูแล้ว
ก็ โอเคครับ
โอเคอยู่นะแต่แต่น้ำหนักไปปล่อยนี่หนักใจไหมตรงนี้
ได้ครับ ไม่เท่าไหร่
ทำไมอ่ะปล่อยๆมาเราไม่กลัวเหรอ
อ๋อนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ครับ
นิด เอ่อนิดหน่อยเพราะไซส์ก็พอๆกัน
ใช่ครับ
นะครับก็ลองได้
ครับผม
อ่าอายุอะไรนะครับ
อายุสิบเจ็ดสิบแปดครับ
คนจังหวัด
อุดรธานีครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสามหกสิบสี่
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยแข้งครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสอง
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับ
ครับผม